สวัสดีค่ะ จิตรกรต่างแดนมาแล้วจ้า คลิปนี้พี่พัฒจะมาเล่าเรื่องตื่นเต้นค่ะ ตอนที่พี่พัฒย้ายมาอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสใหม่ๆนะคะ พี่พัฒได้ไปแข่งวาดรูป ไปนั่งวาดรูปสถานที่เช่น โบสถ์ คลอง แม่น้ำ ปราสาท แล้วแต่ว่าเราจะจับได้ตัวไหนที่ แล้วพี่ก็ไปนั่งวาดตอนเช้า ส่งเย็น พี่พัฒได้วาดโบสถ์ค่ะ ต้องรีบวาด เวลามีน้อยมาก นั่งวาดได้ไม่เท่าไหร่ ตอนช่วงเช้านะคะ เอาละพอถึงตอนเที่ยง ลุงมาตามค่ะ ลุงมาตามให้ไปทำกับข้าว โถลุง ฉันเตรียมแซนด์วิชให้ลุงกินง่ายๆไปก่อน ฉันทำงาน ฉันแข่งวาดรูป ลุงบอกฉันกินไม่ได้ เธอทำให้ฉันแป๊บเดียว แล้วเธอค่อยมาวาดต่อ ลุงหนอลุง คนฝรั่งเศสเขาพิถีพิถันค่ะ เรื่องการกินอาหารมาก พี่พัดก็ทำกินให้ง่ายๆไม่ได้เลย พอทำให้ลุงกินเสร็จก็มานั่งวาดต่อ ตายแล้วต้องรีบวาด ส่งงาน5 โมงเย็น คนที่มาดูมาเชียร์มาร่วมงานเยอะมากค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชนบท แต่พอถึงเวลาที่เขาประกาศผล ปรากฏว่าพัดได้ที่1ค่ะ <laughs> ได้150 ยูโร และได้ไวน์เยอะมาก มีแฮมขาหมู สลามี่ ตับห่านกระป๋อง พวกอาหารแห้ง โอ้ได้ของกินเยอะมาก คงแบบเขาคงจะบริจาคให้สมาคมทำอะไรอย่างเงี้ย ลุงนี่ขนใส่รถตั้งหลายรอบ แล้วก็มีนักข่าวมารุมสัมภาษณ์ค่ะ โอ้ คุณมาจากไหน เคยแข่งที่ไหนมาก่อนไหม เรียนมาจากที่ไหน หลังจากกลับถึงบ้าน วันรุ่งขึ้น ญาติลุงก็โทรมาเป็นลูกพี่ลูกน้องของลุง บราโว บราโว เก่งมาก เก่งมาก ดังใหญ่แล้ว ฉันเห็นพัดลงในหนังสือพิมพ์ La Dépêche du Midi เป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะคะ ลุงแกก็รีบเปิดดูหนังสือพิมพ์ แล้วรีบมาปลุกพี่ค่ะ พี่พัดตื่นเต้นมาก ถึงแม้จะเป็นหนังสือพิมพ์บ้านนอกชนบท ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ค่อยสนใจเดินทางออกไปไหน ภาษาอังกฤษเขาก็ส่วนใหญ่ก็พูดไม่ได้นะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจงานศิลปะและดนตรีมากนัก แต่หลังจากการแข่งขันครั้งนี้ พี่พัดก็มีลูกค้าเยอะขึ้นค่ะ มีงานเยอะ มีเงินเก็บเยอะ นี่แหละค่ะ เป็นการแข่งขันเล็กๆ ได้ลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ในคอลัมน์เล็กๆก็จริง แต่ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่ะ ได้ลูกค้าและที่สำคัญได้เงิน สำหรับคลิปนี้พี่พัฒน์ได้เล่าประสบการณ์ที่ได้แข่งขันวาดรูป อย่ากลัวนะคะ ครั้งหนึ่งพี่ก็เคยชมการแข่งขันปีตองหญิงนานาชาติ ทีมไทยก็ชนะค่ะ คนไทยเรามีความสามารถไม่แพ้ต่างชาติเช่นกันค่ะ พี่พัฒน์ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ